สวัสดีค่ะ วันนี้แสงธรรมนำใจ นำเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลในอรรถกถามาเล่าให้ฟัง เรียบเรียงจากสมวิโนทนีอรรถกถาพระวิภังค์พระไตรปิฎกฉบับหลวงที่เกี่ยวกับอสูรกัญชิกาสูรรูปลักษณะจะเป็นอย่างไรได้รับผลกรรมอะไรจึงเป็นเช่นนี้ พร้อมแล้วไปกันค่ะ พวกการกัญชิกาสูรเป็นอสูรจำพวกหนึ่งเพราะผลกรรมจึงไม่อาจกินน้ำได้แม้แต่จะได้หยาดน้ำเพียงยังหทัยให้ชุ่มหรือเพียงให้เปียกลิ้นก็ไม่ได้ต้องทุกข์ทรมานเป็นเวลานานถึง 2-3 พุทธันดร ในอรรถกถากล่าวว่าได้ยินว่าการกัญชิกาสูรตนหนึ่งไม่สามารถทนความระหายได้จึงลงไปยังแม่น้ำใหญ่ทั้งลึกทั้งกว้าง1 โยชน์ในที่การกัญชิกาสูรนั้นลงไปแล้วน้ำก็แห้งเป็นควันพุ่งขึ้นเหมือนเดินบนหินดาดอันร้อนจัดฉะนั้นเมื่ออสูรกายนั้นได้ยินเสียงน้ำจึงวิ่งพล่านไปข้างโน้นข้างนี้อยู่นั่นแหละ ราตรีสว่างแล้วในขณะนั้นพวกภิกษุ30 รูปผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดกำลังเที่ยวภิกขาจารแต่เช้าตรู่เห็นเขาแล้วจึงถามว่า ดูก่อนสัปบุรุษท่านเป็นใคร อสูรกายนั้นตอบว่ากระผมเป็นเปรตขอรับ พวกภิกษุถามท่านแสวงหาอะไร อสูรกายน้ำดื่มขอรับพวกภิกษุถามแม่น้ำนี้เต็มฝั่งท่านไม่เห็นหรืออสูรกายตอบว่าท่านขอรับมันไม่สำเร็จแก่กระผมพวกภิกษุตอบว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงนอนลงตรงหลังแม่น้ำเถิดพวกอาตมาจักเทน้ำลงในปากของท่าน อสูรนั้นก็นอนหงายบนหาดทรายพวกภิกษุได้ช่วยกันเอาบาตร30 ใบ ตักน้ำมาเทลงในปากของอสูรนั้นเมื่อภิกษุเหล่านั้นทำอยู่อย่างนี้เวลาของภิกขาจารก็ใกล้เข้ามาแล้วพวกภิกษุจึงพูดว่าถึงเวลาภิกขาจารของพวกอาตมาแล้วสัปบุรุษ ท่านได้ความพอใจบ้างไหม อสูรนั้นตอบว่าท่านขอรับถ้าว่าน้ำมีเพียงเต็มอุ้งมือจากน้ำที่เทลงด้วยบาตร30 ใบของพระคุณเข้าไปในลำคอของกระผมด้วยการทำของคนได้ไซขอความพ้นจากอัตภาพเปรตอย่าได้มีเลย บุพกรรมของอสูรตนนี้เกิดขึ้นในตอนที่เป็นมนุษย์เรื่องมีอยู่ว่าท่านสุนคตะโอรสแห่งเจ้าลิชวีมีความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้กล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยโดยอเนกปริยายและมีโอกาสมาอุปัฏฐากรับใช้ใกล้ชิดพระบรมศาสดาตอนนั้นกุศลกรรมในตัวท่านยังให้ผลทั้งบุญเก่ายังอำนวยผลอยู่ท่านจึงมีบุญได้รับใช้พระพุทธองค์และเมื่อได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอนก็เกิดกำลังใจได้ออกบวชในพระพุทธศาสนา ในกาลต่อมาท่านเกิดความคิดเห็นผิดบางอย่างขึ้น คือคิดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงผูกขาดตำแหน่งการเป็นพระอรหันต์แต่เพียงผู้เดียว แม้ในลัทธิอื่นที่ตั้งใจปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ก็น่าจะเป็นพระอรหันต์ได้ เมื่อเกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นมาในใจ ก็เป็นเชื้อให้บาปอกุศลได้ช่อง เพราะบาปเขาจะคอยหาช่องตลอดเวลาอยู่แล้ว ที่จะเอากิเลสเข้ามาใส่มาแทรกสอดในใจ ให้เห็นผิด คิดผิด พูดผิด ทำผิด ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ทั้งกุศลและอกุศล จะมีการชิงช่วงและช่วงชิงกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากใครเผลอหรือประมาทพลาดพลั้ง จะโดยตั้งใจหรือมิได้ตั้งใจก็ดี กิเลสจะเข้าแทรกในทันที แม้เพียงแค่เราคิดเล่นๆ มันก็ได้ช่องและบุกเข้ามาจู่โจมทันทีเหมือนกัน โดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับพระบรมศาสดา เขายิ่งจ้องเล่นงานเป็นพิเศษอยู่แล้ว เรื่องความคิดเห็นผิดที่เกิดขึ้นในใจของอุปัฏฐากใกล้ชิดนี้ พระบรมศาสดาทรงทราบดี เพราะพระองค์ทรงรู้วรจิตด้วยพระญาณอันบริสุทธิ์ จึงตรัสเรียกมากล่าวเตือนว่า สุนัขตะ เรารู้นะว่าเธอคิดอะไร เธอกำลังมีความเห็นผิดในเรา เธอไม่รู้หรือว่าที่เราขวนขวายในการอบรมสั่งสอนสรรพสัตว์เพื่อให้สรรพสัตว์ได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้เป็นพระอรหันต์เราไม่ได้หวงแหนความเป็นพระอรหันต์เราเพียรสร้างบารมีมา20อสงไขยกับแสนมหากัปก็เพื่อการนี้ไฉนเลยเราจะผูกขาดการเป็นพระอรหันต์แต่เพียงผู้เดียวสุนัขตฟังแล้วก็ไม่ได้ปักใจเชื่อแต่ก็ไม่คัดค้านหรือต่อปากต่อคำอะไรเช้าวันหนึ่งก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จออกบิณฑบาตได้เสด็จไปที่อารามของพระควปริพาชกก่อนเพื่อที่จะเล่าเรื่องบางอย่างให้ปริพาชกฟัง เพราะทรงรู้ในอนาคตว่าเมื่อเขาได้ฟังรู้เรื่องแล้วจะเกิดความเลื่อมใส แม้ปริพาชกนั้นจะมีทัศนคติในทางความคิดที่แตกต่างออกไป มีความชอบใจและความพอใจไปคนละทางแต่จะเกิดความเลื่อมใสในเบื้องต้นซึ่งจะเป็นภวปัจจัยติดตัวไปในภพเบื้องหน้าพระพุทธองค์ทรงเล่าให้ปริพาชกท่านนี้ฟังว่าอีก7 วันนักบวชชีเปลือยชื่อโกรขัตติยะจะเสียชีวิตลงเพราะโรคอลสกะคือโรคอาหารไม่ย่อยเพราะเหตุที่รับประทานอาหารมากจนเกินไปและจะไปเกิดเป็นอสุรกายในจำพวกอสูรการกัญชิกา สำหรับเรื่องภูมิของอสุรกายนี้ได้มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกหลายแห่ง เป็นกำเนิดหนึ่งในอบายภูมิสี่อสุรกายแปลว่าไม่กล้าคือผู้ที่ไม่กล้าไม่กล้าเพราะไม่อยากจะให้ใครเห็นเนื่องจากว่ารูปร่างหน้าตาของตัวอัปลักษณ์บางทีก็น่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งแต่ตัวเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งแขนก็เป็นของสัตว์อีกชนิดหนึ่งแต่ขาเป็นคนอย่างนี้ก็มีแล้วมีหลากหลายประเภทพิสดารแตกต่างกันออกไป ตามปกติแล้วเขาจะอยู่ที่ช่องว่าง ระหว่างเขาตรีกูฏกับเขาสิเนรุ ซึ่งเป็นที่อยู่ของสวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกา กับชั้นดาวดึงส์สำหรับการกัญชิกานี้ แปลกประหลาดมาก คือจะมีตาอยู่บนหัวเหมือนตาปู ตาใหญ่โต แล้วมีปากอยู่บนหัวเหมือนกัน แต่เล็กเท่ากับรูเข็ม เวลาจะกินอาหารต้องก้มหัวลงมาดูดกิน กินก็ไม่อิ่มสักที เพราะปากเล็กเท่ารูเข็ม ตัวก็ลีบผอมแห้งเหมือนกับใบไม้แห้ง ตัวสูงแต่หิวโซ บุพกรรมนี้กิจขึ้นเนื่องจาก ในตอนที่เป็นมนุษย์ได้ประพฤติวัตรของสุนัขที่ใช้ปากก้มลงไปกินอาหารกับพื้น ได้รับความทุกข์ทรมานมาก ทั้งร้อนทั้งหิวกระหาย จะโอดครวญอยู่ตลอดเวลา แล้วเรื่องที่เกิดก็เป็นจริง อย่างพระพุทธดำรัส เมื่อชีเปลือยโกรคติยะตายไปได้3 วัน พระพุทธองค์ก็เสด็จไปที่ป่าช้า ไปดูศพของชีเปลือย ทรงใช้พุทธานุภาพไปเอาอดีตชีเปลือยซึ่งเป็นอสุรกายมาให้มาเข้าร่างเดิม เมื่อสุนัขตถามซากศพที่นอนอยู่ว่า ท่านตายแล้วไปเกิดที่ไหน ศพนั้นก็ลุกขึ้นมานั่งเหมือนกับมีชีวิต แล้วพูดว่า เราไปเกิดในภพของอสุรกาย เป็นพวกอสูรการกัญชิกา พูดจบก็ล้มตัวลงนอน กายละเอียดจึงค่อยออกจากร่างไป เสวยวิบากกรรมตามเดิม เรื่องนี้ทั้งที่สุนัขตะได้ประจักษ์แล้วด้วยตนเอง แต่ก็ยังดื้ออยู่ ยังคอยจ้องจับผิดวาทะของพระพุทธองค์ต่อไป จบแล้วค่ะ เรื่องในอรรถกถา อสูรกัญชิกาสูรและสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ